คำอธิษฐานที่เปลี่ยนชะตาชีวิต อธิษฐานขอพระเจ้าอวยพระพร พระเจ้าเป็นแหล่งแห่งพระพร การขอพระเจ้าอวยพรเป็นสิทธิของเราที่เราสามารถจะพึงได้ เพราะเราได้รับฐานะในการเป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมานั้น แผนการของพระเจ้าสำหรับมนุษย์คือการครอบครองและการเกิดผล เวลาเราอธิษฐานเราอธิษฐานขอพระเจ้าประทานการครอบครอง ขอพระเจ้าทรงขยายเขตแดนชีวิตของเรา ขอพระเจ้าให้เราเกิดผลมากขึ้น แต่การครอบครองนั้นเราก็จะต้องทำในส่วนของเรา จะต้องมีการกระทำเท้าจะต้องเดินออกไป ในโลกที่เราอยู่ยังเป็นโลกแห่งความบาป ผีมารซาตานพยายามที่จะทำลายคริสตจักรทำลายคนของพระเจ้า แต่คนของพระเจ้ามีเกราะป้องกันก็ขอพระเจ้าได้ทรงปกป้องจากอันตรายต่างๆ จากอุบัติเหตุ ขอพระเจ้าปกป้องจากภัยร้าย เรารู้อย่างหนึ่งว่าเมื่อเราทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่ และเราอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าเต็มที่ ขอพระเจ้าทรงสถิต และเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วย อะไรที่ไม่คาดฝันมันสามารถจะเกิดขึ้นได้ อะไรที่อัศจรรย์มันสามารถจะเกิดขึ้นได้